ได้เวลากินข้าวอีกแล้ว ข้าวลีกข้าวแลงข้าวเที่ยง อยู่นำกัน ไก่ย่าง ลูกชิ้นย่าง ตำหัวแครอท ข้าวปุ้น ข้าวเขียบ เห็นบ่นี่ นี่คือข้าวเขียบ มาเด้อ มาเด้อ แม่นบ่ล่ะ กินข้าวบ่มีไมค์ มันต้องมีไมค์นำเด้เนาะ มันค่อยสิแม่น กินข้าวกับไมค์ ฮัลโหล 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 ถ้าบ่มีไมค์ก็สิบ่ได้ยินเสียงข้อย <laughs> โพดแล้ว <laughs> ยายนี่มันเฮ็ดหยังแต่ละมื้อ วันหยุดข้อยเนาะ วันหยุดบ่ได้เฮ็ดงานก็ขอให้มีความสุขแหน่ มื้อเฮ็ดงานก็แล่นตามหน้าตามหลัง นี่ ได้ยินไหมคะ ฮัลโหล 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 ได้ยินบ่ บัดนี้ได้ยินบ่ ก่อนสิกินข้าว <laughs> ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ฮัลโหล อาลามา สวัสดีทุกคนเลยนะคะ Eten met mij พู้นน่ะ โพดบ่ กินข้าว ข้าวก็มีไมค์ Eten eten Alles klar, stand by. ฮันวัตสัน Alles klar. ลุยเลยค่ะ ลูกชิ้น แซ่บ คนก็เลยสิว่าข้อยเฮ็ดหยังน้อยายอันนี้ วันที่ข้อยมีความสุขก็คือวันเสาร์วันอาทิตย์ เพราะว่าข้อยบ่ได้ไปทำงาน ข้อยมีแฮง พักผ่อนเต็มที่ โอนเคย เคยกินไหม ตำบักหุ่ง ไปซูเปอร์มาร์เก็ตมื้อนี้ก็ฝนตกห่ำหัว เปียกมอดยอด ไคแน่อยู่เอาฮ่มไปนำ ตั้งฮ่มไปนำ ไทยสปาเกตตี้ สีขาวขาว ไทยพาสต้า ย้านบ่ได้ยินเนาะ <laughs> ย้านบ่ได้ยินก็มันปานนี้ล่ะ ไข่ค่ะไข่ มื้อนี้หนาวอยู่เด้ ฝนมันตก ก็ได้ใส่อันนี้ล่ะ กินเอาแฮงก่อน บ่มีข้าวเหนียวมื้อนี้ ข้าวเหนียวบ่ได้มา ข้าวเจ้าแทนโลด ข้าวเจ้า ไทยลัน 100 jaar geleden iets zo. Eet met hand. ข้อยจะกินอันนี้ กินจั่งใดล่ะนี่ ข้าวเขียบ เขาเอามาห่อ ข้าวเขียบแขก เวลาเขากินเขาเอามาห่อ ห่อ ห่อ ห่อใส่ผัก ใส่เนื้อ ใส่ไก่ ใส่หยัง แล้วก็ห่อพันๆ กิน แต่ว่าสไตล์ข้อย ฉีกกิน แซ่บ แซ่บอยู่ คนอินเดีย คนแขก เขาจะกินแบบนี้ล่ะ แต่บ้านข้อย บ้านข้อยก็เฮ็ดเป็นแผ่น ก็เป็นข้าวเขียบ ออกหวานๆ แต่ซุมื้อนี่บ่ค่อยเห็นดอก สมัยก่อน ยามหน้าหนาว บุญอิหยังบุ เขาเจ้าพาเอาข้าวไปตำ ข้าวเหนียวไปตำใส่น้ำตดหมา ตำจนมุ่น ใส่น้ำตาล ใส่น้ำตดหมา แล้วก็มุ่นแล้วเละแล้วเอาไปตากแดด เอาไปปั้นเป็นก้อนแล้วก็บีบ บีบให้มันเป็นแผ่นบางๆ จั่งซี้ เอิ้นว่าข้าวเขียบ แต่เดี๋ยวนี้บ่ค่อยมีแล้ว บ่ค่อยเห็นคนเฮ็ด อันใดก็มีแต่ซื้ออย่างเดียว แซ่บก่อ แซ่บ คือข้าวโป่งบ้านเฮาเนาะ ข้าวเกรียบ ข้อยเอาไปจี่ ข้อยเอาไปจี่ 3 นาที ข้อยจั่งค่อยเอามากิน ทางเมืองไทยก็น้ำท่วม น้ำพอง เขื่อนอุบลรัตน์ปล่อยน้ำลงมา มันก็ไหลลงมา น้ำพอง ลำน้ำพองท่วม อุบลท่วมมิดหลังคา ตาอีโตน ก็ฮู้อยู่ว่ามันเป็นท่วมแล้วท่วมอีก ก็พากันเฮ็ดเฮือนยกขึ้นสูงๆ เอา ต่อเสาขึ้นจัก 10 เมตรพุ้น เพราะว่ามันท่วม ท่วมดู๋ปานนี้ เสาบ้านยาว 10 เมตร ท่วมดู๋หลายก็บ่ต้องเฮ็ดหยัง เลี้ยงปลาแทน ทำกระชังเลี้ยงปลา ปลูกข้าวลอยน้ำ คือว่าล่ะ อันใดก็ลงทุน เมืองจีน เขาปลูกข้าวลอยน้ำ เขาฮู้ว่าน้ำท่วมดู๋ เขาก็ตัดไม้ไผ่ ตัดไม้ไผ่มาเฮ็ดเป็นคอกเป็นคอก คอกสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยม แล้วก็มัดใส่โฟม เอาโฟมใส่แล้วก็ลอยน้ำให้มันลอยน้ำเลย แล้วก็หากระโป หาถังพลาสติกมีฮูนั่นน่ะ เอาดินใส่ เอากล้า ต้นกล้าเสียบใส่ให้มันลอยอยู่ในน้ำ เห็นแต่มันงามคักปานหยัง เมืองจีนดอกว่าเฮ็ด ถ้าบ้านเฮาน้ำท่วมแบบนั้นก็เฮ็ดคือเขาโลด ปลูกข้าวลอยน้ำ แก้ปัญหาน้ำท่วมซ้ำซาก น้ำมามันก็ลอยขึ้น คือว่าล่ะ มันต้องลงทุน อิหยังก็ต้องลงทุน น้ำแห้งลงมันก็ยุบลงไปนำน้ำล่ะ น้ำท่วมมามันก็ลอยขึ้น ข้อดีมัน ลงทุนครั้งเดียว ปลูกข้าวได้ปีละสามสี่เทื่อ ข้างล่างก็เลี้ยงปลาซะ เลี้ยงปลา เอากระชังเขียวมามัดซะล่ะ เลี้ยงปลา ข้างเทิงก็ปลูกข้าว กินข้าวยามใด กินข้าวยามใดก็มีแต่ขี้มูกแตก อึกกับคัก เอาคนคักคัก เพราะว่าเพลงก็ได้ อิ่มเหรอ กินสองสามคำก็อิ่มแล้ว โอ้ย ไมค์ข่อยก็ได้ มันคือแทงลงจังซั่นเนาะ คือบ่ง่อยขึ้นมาจังซี่แน่ เออ ง่อยขึ้นมาจังซี่ งอหัวน่ะลูก งอหัว อุตส่าห์เอามานอน เอามากอดแล้ว เฮ้ย กินยากแท้ เส้นยาวคักแท้ ไก่ย่าง บ่มีข้าวเหนียวเนาะ ลวกหลายแล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อค่ะเด้อ